สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่วาครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ครับผมก็วันนี้นะครับจะมาสรุปภาพรวมตลาดนะครับในเดือนกันยายนนะเรา cut off ช่วงวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือนกันยายนเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับคือเรื่องราวเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเดือนสิงหาคมเลยนะครับที่มีการย่อลงไปในช่วงต้นนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวฉายภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว All Country World Index นะครับหรือว่า ACWI เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้น 2.3% นะครับสำหรับตลาดหุ้นโลกก็ขึ้นทำ All Time High ได้เช่นกัน นะครับ ตัว Line Index เนี่ยที่ปรับตัว Outperform นะครับถ้าเกิดดูตามสไลด์ที่ทางพี่วาเอาขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวของตลาดหุ้นจีนนะครับที่ทำได้ค่อนข้างดีที่สุดนะในเดือนกันยายนนะครับต้องเล่าย้อนนิดนึงนะครับตอนที่ทำข้อมูลชุดนี้ ก่อนเข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่แล้วเนี่ยของเดือนกันยายนก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังเป็นตลาดหุ้นที่ outperform ที่สุดอยู่ นะครับแต่พอได้ผลของ PBOC แล้วก็ได้ผลของทางการจีนที่อัดกันทั้งการเงินทั้งการคลังเข้ามาเนี่ย นะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับแล้วเผลอๆวันนี้เนี่ยอาจจะทำให้ภาพนี้เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับเพราะว่าตัว CSI 300เนี่ยวันนี้ขึ้นมาอีก 6% นะครับโดยที่ข้อมูลในชุดนี้ที่เราแสดงให้ดูอยู่เนี่ยเขาบวกอยู่ 11.5% นะครับ ตลาดหุ้นที่ outperform ที่สุดก็จะเป็นตัว H share นะครับว่าจีนในจีนที่จดในฮ่องกงนั่นเองขึ้นมา 15% โดยประมาณ นะครับเขาเนี่ยทำจุดสูงสุดในปีนี้ได้เลยนะครับก็ตอนนี้ถ้าเกิดท่านผู้สังเกต chart layer ที่อยู่ข้างบนนะครับตัวที่เป็น ตัวสามเหลี่ยมสีดำๆนะครับจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ตัวจีน H share เนี่ยเป็นรองเพียงแค่ไต้หวันเท่านั้นเอง นะครับสำหรับผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีนะครับไต้หวันเนี่ยเขายังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ นะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากจีนแล้วเนี่ยก็จะเป็น SET Index นะครับที่มาเป็นอันดับ3นะครับบวกอยู่ที่ 6.7% นะครับในเดือนนี้ ตลาดหุ้นอื่นๆนะครับก็ภาพรวมปรับตัวขึ้นมาได้ดีเช่นกันนะครับถ้าเกิดดูไปทางซ้ายมือสุดนะครับตลาดหุ้นอเมริกา นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาได้หลักๆนะครับ3ดัชนีหลักๆขึ้นมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ตัว S&P 500นะครับแล้วก็ NASDAQ นะครับขึ้นมาอยู่ใน range ประมาณ 1.6 ถึง 2.3% นะครับโดยที่ถ้าเกิดเราดู layer ข้างบนนะครับ ตัว symbol ที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันแทบจะชิดตัวสูงสุดข้างบนสุดของบาร์เลยนะครับก็คือเขาทำระดับ high High สุดในปีนี้อยู่ นะครับโดยที่ดาวโจนส์เนี่ยก็ขึ้นทำ all time high ไปนะครับ S&P 500 เนี่ย year to date บวกอยู่ 20% กว่าๆนะครับเขาทำ all time high ไปแล้ว 42 ครั้งในปี 2024 นี้ นะครับอเมริกานะครับจบไปแล้วในส่วนของยุโรปนะครับที่เป็นกล่องถัดมาทางขวามือนิดหนึ่งนะครับก็ปรับตัวขึ้นได้ดีเช่นกันนะครับตัว Stoxx 600 เนี่ยขึ้นมาประมาณสัก 0.6% นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเกือบลบนะครับแต่ว่า ซัดขึ้นมาได้ในช่วงปลายเดือนนะครับก็ทำ all time high ได้เช่นเดียวกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับแรงหนุนเนี่ย มาจากตัวของ DAX นะครับตลาดหุ้นเยอรมนีนะก็ขึ้นมาประมาณ 3% นะครับแล้วก็ตัว CAC 40 นะครับตลาดหุ้นฝรั่งเศสนะขึ้นมาประมาณ 2% นะครับ CAC 40 เนี่ยขึ้นมาในช่วงท้ายนะครับได้แรงหนุนจากกลุ่มของ Luxury Brand นะครับที่ปรับตัวขึ้นมาตามความคาดหวังมาตรการของจีนนะครับที่น่าจะฟื้นกำลังการบริโภคของคนจีนได้ นะครับ หุ้นญี่ปุ่นอันนี้ต้องโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับ cut off วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยเขายังบวกอยู่ 3% อยู่นะครับ 3% ในที่นี้คือทำระดับเกินก่อน pre Black Monday ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลที่เขายืนอยู่ในช่วงวันศุกร์แต่ว่าอย่างที่พี่วาได้เรียนไปนะครับ วันศุกร์เนี่ยเขาปิดตลาดหุ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าผลของนายกเนี่ย ผลของผู้นำ LDP เนี่ยมารู้ทีหลังนะครับซึ่งวันนี้ก็ภาพอาจจะเปลี่ยนได้ นะครับในส่วนอื่นๆนะครับเช่นเอเชียใต้เนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับตัวขึ้น นอกจากไทย ก็ยืนในแดนบวกได้โดยส่วนใหญ่ นะครับโดยที่อินเดียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งหรือว่าดัชนีหนึ่งที่ ทำ all time high ได้ต่อเนื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปจะเป็นเรื่องของ movement ของตลาดนะครับในภาพนี้จะเป็น movement ของตลาดในเดือนที่แล้วของตลาดอเมริกานะครับ S&P 500 นะครับที่ผมบอกว่าภาพเนี่ยคล้ายๆกับเดือนสิงหาคมนะครับเพราะว่าช่วงต้นมันดิฟลงไปก่อน นะครับค่อนข้างแรงนะครับคือต้องบอกว่าเข้าสู่เดือนกันยายนมาเนี่ยนะฮะภาพเนี่ยชวนให้นึกถึง Black Monday เลยนะครับก็คือช่วงประมาณสักต้นเดือนสิงหาคมนะครับ story มันมาคล้ายกันเลยนะครับบทมาพอๆกันเลยนะครับมันเปิดด้วยการที่ตัว ISM ภาคการผลิตสหรัฐเนี่ยมันแย่ นะครับซึ่ง มันอยู่ในโซนหดตัวมา5เดือนติดละ นะครับ5เดือนติดละ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมันมีข่าวเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของตัว NVIDIA ที่เขา โดนกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเนี่ยออกหมายเรียกนะครับประเด็นก็คือการผูกขาด นะครับวันนั้น NVIDIA ลงมาวันเดียวก็ 10% ได้เลยนะครับ week แรกเนาะของเดือนจะเป็น week of labor นะครับตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยรายงานออกมาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืม
คือต้องบอกว่ามันดูโอเคขึ้นนะครับแต่ว่าเขามีการปรับทบทวนของเดิมเนี่ย ให้มันลดลงนะครับซึ่ง2เดือนก่อนหน้าเนี่ยปรับลดลงไปประมาณสัก 86,000 ตำแหน่งนะครับก็จะเห็นว่าชาร์ตเนี่ยมันมีการตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลงในช่วงนั้นนะค่อนข้างแรงเลยนะครับก็ จบ week แรกเนี่ยบรรยากาศไม่ค่อยดี นะครับน่าจะเป็นแบบ week ที่แย่ที่สุดในรอบหลายๆเดือนของตลาดหุ้นอเมริกาได้เลยนะครับ story มาไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับตลาดเนี่ยก็ดูจะฟื้นตัวได้แต่ก็ยังมีความเปราะบางระดับหนึ่งนะครับฟื้นตัวได้เนี่ยจากหุ้นในกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับก็คือ Oracle เขารายงาน earning ออกมาค่อนข้างดีนะครับก็เลยพาให้ซอฟต์แวร์เนี่ยมันดันขึ้นได้นะครับ แต่ว่าในคืนที่ประกาศ CPI คืนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตัว Core CPI เนี่ยนะ month on month เนี่ยมันดีดขึ้นเนี่ยเกินกว่าที่คาดไว้นะครับทำให้มันไหลลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ S&P 500 นะครับแต่ในคืนเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ใกล้ๆปิดตลาดแล้วนะครับวันนั้นเนี่ยมันมีงานของ Goldman Sachs นะครับที่จัด conference ในส่วนของ Nvidia ขึ้นมานะครับก็ CEO ของเขานะครับคุณเจนเซ่นหวงเนี่ยคือได้ให้คำมั่นแล้วตลาดเนี่ยค่อนข้างมีความเชื่อ นะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย น่าจะเป็นไปได้นะครับก็คือตอนนี้เขาบอกว่าคนแย่งกันซื้อ Blackwell เนี่ยคืออย่างล้นหลามเลย นะครับแล้วก็ตัวของ ราคาที่ขึ้นมาของ Blackwell เนี่ย ลูกค้าเขาที่ซื้อไปครับมันยังคุ้มอยู่กับส่วนของ Margin ที่จะขยายขึ้นได้นะครับทำให้ตลาดก็มองว่าต้นทุนของ Blackwell ที่มันน่าจะขึ้นมาเนี่ยนะครับไอตัวชิปเนี่ยต้นทุนที่มันขึ้นมาเนี่ย มันน่า คนที่ซื้อไปครับเขาน่าจะเพิ่ม รายได้ให้มันทันกว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้อยู่ นะครับคือมันยังมีความคุ้มค่าอยู่นะครับก็เลยสะท้อนให้ว่าตัว earning ของกลุ่มซอฟต์แวร์หรือกลุ่ม Hyperscaler ที่มันน่าจะ รายงานในไตรมาสถัดไปเนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มขึ้นได้นะครับอาจจะไม่ได้โดนตัวของต้นทุนที่กินลงไปนะ ข่าวนั้นเข้ามานะครับตลาดหุ้นเนี่ย V shape ขึ้นไปเลยนะถ้าเกิดนักลงทุนสังเกตเนาะขึ้นไปแรงมากนะครับเป็น sentiment เชิงบวกที่กลับเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่เรื่องของการ rate cut ละนะครับเปิดโดย ECB ก่อนนะครับ ECB cut 25 basis point นะครับตลาดก็ตอบรับออกมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปตอบรับจริงๆเนี่ยก็คือช่วงประมาณสัก Fed cut นะครับ50 basis point นะเพราะก่อนหน้านี้ตลาดค่อนข้าง flat นะครับ flat รอตัว Fed cut นะครับ Fed cut ที50 basis point นะครับคืนที่ cut เนี่ยอาจจะมีความผันผวนนิดนึงนะครับที่มันมีการแกว่งๆนะฮะแต่ว่าคืนถัดมาเนี่ยมีการโดดขึ้นได้เลยนะครับก็ขึ้นทำ all time high ได้ นะครับแล้วก็เลี้ยงตัวมาเรื่อยๆนะครับระดับ 5,600 ไปปลายถึง 5,700 นะครับในเรื่องของการมาตรการกระตุ้นของ PBOC ที่เข้ามาอีกแรงหนึ่งนะครับได้เรื่องของ Micron ที่รายงาน earning ออกมานะครับเห็น guidance ที่ค่อนข้างดีเห็นรายได้แล้วก็ earning ที่ดีกว่าคาดนะครับ Memory Chip ที่ มีความต้องการที่ค่อนข้างสูง นะครับก็ปิดตลาดอยู่ในโซนบนนะยืนเหนือระดับ 5,700 จุดได้สำหรับ S&P 500 นะครับ
ครับก็เดี๋ยวต่อกันตลาดหุ้นไทยครับคุณคิดช่วย recap คร่าวๆให้นิดหนึ่งว่า เดือนที่ผ่านมาเกิดอะไรบ้างครับ
ได้ครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะสวนทางกับตลาดหุ้นในภูมิภาคหรือว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ถ้าไปดูทางซ้ายมือเมื่อกี้เนี้ยตลาดหุ้นโลกเนี่ย ช่วงต้นเดือนเนี่ยเขาปรับตัวลงนะครับแต่หุ้นไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับคือต้องบอกว่ายืนหนึ่งในช่วงต้นเดือนเลยคือเขาลงกันหมดนะครับเราขึ้นอยู่ที่เดียวนะครับหลักๆมาจากเรื่องของการเมืองที่มันมีความมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับต้นเดือนเนี่ยมีการโปรดเกล้านะครับแต่งตั้งครม.ชุดใหม่นะครับแล้วก็มีความหวังเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นที่ดูจะเร่งรัดมากขึ้นนะครับวันนั้นเนี่ยขึ้นมาประมาณ40กว่าจุดนะครับหลักๆเนี่ยตลาดหุ้นไทยที่ขึ้นมาแรงๆจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นช่วงต้นเดือนในวันนั้น นะครับแล้วก็มีการขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นการเปิดแก็ปขึ้นมาในช่วงต้นเดือนก็คือทางซ้ายมือนะครับที่ New Cabinet นะครับมีการถวายสัตย์นะครับก็คือหลักๆเป็นช่วงเกี่ยวกับการเมืองที่มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของวายุภักษ์ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับหุ้นไทยก็มีการแฟลตมาเรื่อยๆนะครับก็คือพอมารับข่าวไปแล้ว ก็ขาดปัจจัยใหม่ที่เข้ามาหนุน นะครับก่อนที่จะมีปรับตัวขึ้นได้ sideway up ขึ้นมาจากการที่ธนาคารกลาง สหรัฐนะครับมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับก็ขึ้นมาได้ แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงปลายเดือนเนี่ยต้องโน้ตไปนิดหนึ่งว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังขาดปัจจัยใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็ปรับตัวสวนทางกับภูมิภาคเช่นกันนะครับ ของต้นเดือนเนี่ยเขาขึ้นเขาลงเราขึ้นนะครับช่วงปลายเดือนเนี่ยเขาขึ้นแต่ว่าเราค่อนข้างจะแฟลตแล้วก็ sideway down ลงมานะครับก็ต้องรอนะครับมาตรการใหม่ๆที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็สรุปภาพรวมก็ประมาณนี้ครับพี่ว่าครับ
ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมี paper Monthly Wrap นะครับให้กับนักลงทุนทุกๆต้นเดือนหน้านะครับ ก็คือทุกๆต้นเดือนหลังจากสรุปตลาด สิ้นเดือนที่ผ่านมาไปนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณคิดมากเลยครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ